ฟ้าเคียงคู่ดาวเป็นเพื่อนใจไกลแสนไกล ฉันคิดถึงเธอ รักยังยั่งยืนในจิตใจ มันในความดีทุกราตรีกาล
สโนน้อยได้ช่วยชุบชีวิตเงาะทั้งสองคนเอาไว้ แต่ดูท่าทางเงาะทั้งสองจะไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะครับ
ไอ้
อืม
อย่าอย่า คือคือคือว่า
หน่อยนะ
ฉันเห็นเธอสองคนนอนตายอยู่เลยเอายาวิเศษมาช่วยชุบชีวิตเธอสองคนนะจ๊ะ
เฮ้ย เจ้าอสรพิษไม่รอดนะ
ตายซะเถอะ
อย่าอยู่เลยเฮ้ย
อย่าอย่านะอย่า
ชึกเขาให้ แม่นไหมล่ะ
ฮะ
เออ
อืม
อืม
อสรพิษที่ว่านั้นหมายถึงงูมันกำลังจะกัดท่านข้าก็เลยจัดการมันเสียก่อน
ตกใจหมดเลยนึกว่าพวกเธอจะทำอะไรฉันซะอีกแน่
อืม
แหมอืม
นั่นนะสินึกว่าหนีเสือเจอเงาะกระป๋อง
อืม อุ้ย
ถึงพวกเราจะเป็นเงาะป่าแต่พวกเราก็รู้คุณคนเราไม่มีวันทำร้ายคนที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้หรอกนะ
ตัวอะไรอ่ะ ใช่แล้ว ข้าขอแนะนำตัวเองข้าพันลีกับน้องวันนาต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านช่วยชีวิตเราสองคนขึ้นมา
อืม พระคุณของท่านนั้นใหญ่หลวงนักเราสองคนขอติดตามท่านไปทุกที่เพื่อเป็นทาสรับใช้ทำแทนบุญคุณท่านนะเจ้าค่ะ
อืม ใช่ไปไหนไปกัน
อ๋ออ๋อ โอ้ย เอ๊ะนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ้าวแล้วสโนน้อยอะสโนน้อยสโนน้อยอยู่ไหนอะสโนน้อย
เฮ้ยเสียงอะไรอืมไม่ใช่เสียงหมูสับแต่เป็นเหมือนเสียงอะไรบางอย่าง
เสียงอะไรเหรอพี่พันลีไส้เดือนหรือเปล่า
ไม่ใช่เสียงเหมือนคนผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินกำลังวิ่งหาใครอยู่ก็ไม่รู้
โอ้โห แค่ฟังก็เห็นสีเสื้อแล้ว
เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะท่าทางจะเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์มีเชื้อกษัตริย์พระราชวังด้วย
แต่ข้าไม่ได้ยินอะไรเลยนะเนี่ย
สโนน้อย
หืม
เอ๊ะอะ
เอ๊ะ
อะไร
ข้าได้ยินเสียงอะไรแววแวว
อะ
เสียงอะไรอะเสียงเจ้าชายหรือเปล่า
แวว เสียงเหมือนผู้ชายตะโกนเรียกนะเจ้าขา
เห็นไหม
อาจจะเป็นเจ้าชายก็ได้นะ
อืม
ไปเถอะ
เอาไปเลยแล้วไม่รอเลยรอด้วยรอด้วยรอด้วยเออ
รออ่ะรอด้วยเจ้าขา
รอด้วย
เอา
สโนน้อย
เสด็จพี่เสด็จพี่เพคะเสด็จพี่สโนน้อยอยู่นี่เพคะ
สโนน้อย
เสด็จพี่หม่อมฉันอยู่นี่เพคะเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยปล่อยปล่อยสิ
อาหาอุ้ยยักษ์คนนี้
หา อุ้ย
ดูกี่ทีกี่ทีก็เหมือนวงแท็กซี่
ฮะเอ๊ะนี่มันผ้าของสโนน้อยนี่สโนน้อยจะต้องผ่านมาแถวนี้แน่ๆเลยสโนน้อยเจ้าอยู่ไหนอะสโนน้อยสโนน้อยได้ยินไหม เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย
เศร้าซึมเสื่อง
โอ้ย ทำยังไงดีล่ะพี่พันลีสโหน่น้อยถูกยักษ์จับไปแล้ว
ไม่น่าเลยสโหนน้อย
ไม่ต้องห่วงเราจะชมดพวกเราจะไปช่วยสโนน้อยเองเมืองยักษ์นั่นอยู่ข้างหน้าโน้นมันต้องจับสโนน้อยไปไว้ที่นั่นแน่ๆเลยทีเดียวเฉียวแหละ
อืม งั้นเราก็รีบตามไปช่วยสิพี่พันลีแล้วจับเจ้ายักษ์นั้นมาฆ่าให้ตายซะเลย
เออจะฆ่ายักษ์หรือถูกยักษ์ฆ่ามันจะเอาเจ้าไปเป็นอาหารมากกว่าถ้าขืนบุ่มบ้ามเข้าไปมันจะจับเรากินซะก้อนนะพี่ว่าเราต้องรอโอกาสให้ยักษ์มันเพลอแล้วก็หาทางช่วยเจ้าหญิงสโนน้อยออกมามันจะไม่ดีกว่าเลย
อืม
เฮ้ย โอ้ยช่างสวยน่ารักอะไรเช่นนี้สวยจริงนะน้องสาว ว่าไงตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
อย่านะอย่าเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องตกใจข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกโอ้ยรักสุดหัวใจ
อย่า แล้วท่านจับเข้ามาทำไมอะ
โอ้
ปล่อยเข้าไปเถอะนะสงสารข้าเถอะ
ย ข้าไม่เคยเห็นมนุษย์ที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยไม่ต้องอ้อมค้อมแต่งงานเถิดน้อ
แต่งงานเหรอ
งแม่ข้าหลงรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็นแล้วเจ้าทั้งสวยทั้งน่ารักเหมาะที่จะเป็นมเหสีของข้าที่สุดแหวนมันรับไปเถิดน้อง
แต่ว่าข้าจะเป็นมนุษย์ส่วนท่านนั้นเป็น
ถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่ ไม่เป็นไรจ้ะเพียงเรารักกันไว้เฮ้ยจะไปไหน
นี่เนี่ย
โอ้ยเข็มดำเจ็บจังเย้ยจะหนีไปไหนจะหนีพี่ไปไหนจ้ะ
โอ้ยเกือบไปนะนึกว่าจะต้องไปเป็นเมียเจ้ายักษ์นั่นซะแล้วสิเรา
เฮ้ย
แย่แล้ว
อยู่แล้ว เออคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอจะหนีไปจากฉันยังไงซะเราก็ต้องรักกันเธอจะไปรักใคร
สโนน้อยจะต้องตกเป็นมเหสีของท้าวจตุรพักษ์หรือไม่ต้องคอยชมสโนน้อยเรือนงามในตอนหน้านะครับ